สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในดีกาบูตันกันอีกแล้วนะครับผม อยู่กับไอดีนี้บ่อยจริงๆนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ได้ไปฟาร์มมาเป็นที่เรียบร้อยนะเศษ2ดาวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีตัวไหนที่ทำได้บ้าง มีจังโก้แล้วหนึ่ง อ๋อมี2ตัวแฮะ ใช่ไหม นี่ครับ โหได้ตัวเดียวแฮะ ผมทำไอ้จังโก้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ได้มาอีก2เลยนะครับ นี่ผมไม่ได้เอาไปเล่นนะครับ ไม่เคยเอาไปเล่นนะ เดี๋ยวมาหาผมอีกว่าผมไปทำโอเวอร์บูท เอา2ดาวไปลงแรง ไม่เคยนะ ไม่เคยนะ คุณดูได้นะครับ เนี่ยดูได้นะครับ ไม่เคยเอาไปลงแรงนะ ไม่ติดอันดับนะครับ ไม่เคยนะ ไม่ต้องเอาไปลงแรงก็ทำบูสตันได้นะครับ นะ ฝากไว้ให้คิดนะครับ เดี๋ยวนะ นี่ก็ใกล้แล้ว อีก20เศษ ผมบอกเลยครับว่าเดี๋ยวผมน่าจะได้แบบ ลั่นๆอีกนะครับ แต่ว่ามันได้ตัวเดียวอะดิ เพราะว่าผมเอาไปทำ บูท2ตัวอื่นด้วยเนาะ เราก็จะได้ นี่ 2เพชร ตรงนี้ นี่ผมเพิ่งโอเวอร์บูท16เองนะครับเนี่ย โอเวอร์บูทมันเป็นสิ่งที่ รีบไม่ได้นะครับ เราต้องค่อยๆทำนะ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำทุกวันเนี่ย เดี๋ยวมันก็ได้นะ เล่นเก็บหีทุกวันเนี้ย อย่างผมอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ได้ เริ่มจากโอเวอร์บูท100นะ ผมก็เริ่มจากโอเวอร์บูท1นะครับ ผมว่าอีก2เดือนนะโอเวอร์บูทน่าจะขึ้นมาประมาณอีกสัก ขอคำนวณกัน ขั้นต่ำน่าจะ20 น่าจะได้สัก30กว่า40ประมาณนั้นโอเวอร์บูทผม ได้อีก2เดือน แต่ถามว่านานไหมก็บอกเลยว่านานครับ เพราะว่า2-3ดาวที่ผมแลก เอ้ยไม่ใช่ดิ3ดาวที่ผมแลกตอนนี้ก็ มีใกล้บูสตันหลายตัวแล้ว แต่ว่าเศษมันก็จะขาดพวก เศษทำ บูสตันอยู่ดีนะ แต่ผมต้องฟาร์มไปก่อนแหละ มันต้องใช้เวลา มันไม่ได้แบบว่าวันเดียวได้นะ นี่ตอนนี้ผมกำลังเก็บเศษไว้อยู่ว่าจะยัดไอ้นี่แหละ แต่ว่าต้องแลกไปก่อนเรื่อยๆ เนี่ยแลก แต่ว่าผมไม่ได้แบบว่า เอ๊ะ อันนี้ก็น่าแลกแฮะ แลกทุกตัวนะ เพราะว่า บางตัวอย่างเงี้ย มันก็ ไม่ มันไม่สามารถแลกทุกตัวได้ เพราะว่าแต้มผมมันจะไม่พอนะ ถ้าสมมติผมกดแลกทุกตัวแป๊บๆผมก็หมดแล้วนะ 160,000ก็ไม่พอนะ ต่อให้มี500,000ก็ไม่พอนะ มันต้องค่อยๆแลกอะนะ เดี๋ยวตัดมา ตอนที่ผมได้โอเวอร์บูสอีก พรุ่งนี้หรอมั้ง ผมว่า น่าจะได้โอเวอร์บูสอีก 2มั้ง ดูดิ มันขาดเศษทำบูส2นะ <laughs> พรุ่งนี้น่าจะได้อีก2ไม่ก็3ได้อีก2เนี่ย น่าจะได้โรบินละ โอ้ไม่ได้ดิ น่าจะได้เนี่ย1แน่ๆ แบบผมไปฟาร์มแบบ โอเค โอเค รอไปก่อน อีกนานอยู่ผมได้ต้องฟาร์มอีกนานอยู่ แค่จะตัดมาตอนที่ แล้วก็มาต่อกันนะครับทุกคน stream เดียวเนี่ยผมทำแบบว่าเยอะมากนะ ไม่ใช่ดิคลิปเดียวอะ่ะ ผมทำ overboost เยอะมากนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ ตัวนี้ตัวแรกก่อนเลย ได้ครบละ ผมไปเก็บมาจนครบแล้วนะครับ ปึ๊บ 18 แล้ว ดูสิขาดอะไร ตัวอะไรดี ที่ก่อน บรูไปก่อนแล้วนะ อ๋อ ไม่พอ นึกว่าพอแล้ว เอาแฟรงกี้ก็ได้แหละ ปึ๊บ นี่ไง 19 เป็นเรื่อง มีอีกไหม ไป 20พอไหมเนี่ย ไม่พอละ เสร็จ ได้ 20 ทุกคน คลิปนี้ ถือว่าโอบูทขึ้นมาโอเคอยู่นะ ได้อยู่นะ ถือว่าไม่แย่ นะครับผม เนี่ยที่จริงถ้าผมมีเศษ2ดาวผมน่าจะทำได้อีกประมาณถึง25ได้เลยนะ ตอนนี้นะครับ มันก็ค่อยๆมาแหละมันไม่ต้องรีบนะครับ เราไม่ได้แข่งกับใครอยู่แล้วนะ โอเวอร์บูทอ่ะ เราก็ค่อยทำไปครับ อย่างที่ผมย้ำเสมอนะครับ โอเวอร์บูทผมไม่เคยให้แนะนำให้เอาไปตัวไปลงแรงนะครับ 2-3 ดาวนะครับ ย้ำทุกคลิปนะครับ นี่ แล้วก็มาแลกเอาตรงนี้ นี่ ได้มาอีกหนึ่ง โอ้ยยังไม่ได้รับเลยนี่หว่าเดี๋ยวไปรับก่อน เผื่อได้21เลยเนี่ย อ๋อยัง นี่เราก็จะได้เพชรตรงนี้ตัว นี่3เพชร นี่800แล้ว อัปเดตดีกันต่อ ตอนนี้ผมที่จริงผมควรจะเอามายัดไคโดก่อนแหละ <laughs> แต่ว่า ผมแบบว่าอดใจไม่ไหวนะครับ ผมเพิ่งไปไต่อีเวนต์มาด้วยนะครับ ตอนนี้เลยพอมีเศษอัพบูท2แต่เศษอัพบูท2อย่างที่ผมเคยบอกไปว่า <laughs> มันไม่พอนะครับ ถึงคุณรีบเอาตัว 2-3 ดาวไปเล่นน่ะ มันก็ไม่พออัพมาอยู่ดีนะ เพราะงั้นถ้าไม่รีบก็รอดีกว่านะครับ แต่ผมนะ เนี่ย ไอ้ที่ผมทำตันก่อนนะผมก็เอาเศษไอ้ออกบูท2ไปยัดก่อนใช่ไหม แล้วเดี๋ยวผมไอ้พวกเนี้ย มันก็จะไอ้เศษพวกเนี้ยมันก็จะค่อยๆเหลือครับทุกคน อย่างอันเนี้ยใช่ไหม แม้อันนี้ก็ได้มาอีกหนึ่งเศษแล้วของไอ้ตัวนี้ นี่ เห็นไหม เรารอ drop เอาก็ได้นะ 48 เสร็จใช่ไหม เราก็อันนี้มี13เนาะใช่ไหม เท่าไหร่เดี๋ยวดูดิ อ๋อ15ผมก็ขาดอีกแค่400เศษเดี๋ยวผมก็ค่อยเอามายัดต่อ ซึ่งมันก็ไม่ได้หายากอะนะ <laughs> มันก็แค่รอเวลานะ คำถามก็คือคุณรอได้หรือเปล่า นะครับ ถ้าคุณรอไม่ได้คุณก็เอาไปลงแรงไง สุดท้ายมันก็วนลูปกลับมา เศษคุณก็เหลืออยู่ดีนะ ถ้าคุณทำอ่ะ เดี๋ยวนะ ดูก่อน ตัวบูท3ผม โอเคได้เท่านี้แหละนะครับ เดี๋ยวให้อัปเดตสักนิดนึงแล้วกันเนาะซับสีดำผมตอนนี้ก็35แล้ว อีกไม่เกินเดือนหนึ่ง ตอนนี้นะครับ ระยะเวลามันย่นเข้ามาแล้ว อีกไม่เกินเดือนครับผม นี่นะ ซับดำตอนนี้ผมก็159แล้วนะครับ แต่ว่าเป็น Attacker Zoan โลกใหม่นะครับผม มันก็จะค่อนข้างตึงหน่อยนะครับ ที่จริงถ้าผมทำบูธ2หมดเนี่ย แล้วก็ดันเนี่ย คือ ตอนนี้ผมต้องทำไอ้นี้ก่อน ให้บูธตัน ไม่ใช่ดิ ให้บูธ3ก่อน แล้วผมก็ค่อยจะเปลี่ยน แล้วผมจะเปลี่ยนแลกด้วย เพราะว่าตอนนี้ผมแลกไอ้แอตลาสกับกันโฟเนี่ยสลับกันไปนะ ทุกคนจะเห็นไหมว่าเศษที่ผมทำมันใกล้ๆกันนะ 369เหลือนะ กับ 341 คือผมจะสลับกันเอาอ่ะ เพราะว่าผมจะได้ทำ บูธตันพร้อมกันเนาะ แล้วผมก็จะได้ไปทำตัวอื่น อย่างเช่น ที่จริงผมตัวต่อไปนะ ถ้าผมทำตันเสร็จใช่ไหม ผมน่าจะเอาไอ้ชอปเปอร์ร่างนี้แหละ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย หรือว่าเอาเป็น โซออนโลกใหม่ ชอปเปอร์ร่างนี้แหละ ผมน่าจะทำต่อนะ ผมน่าจะต้องเปลี่ยนแลก ตอนนี้ที่จริงผมก็แลก เดี๋ยวนะ ผมให้ดูนี้ดีกว่า อยู่ไหนเอ่ย โอ้โห นี่ โคล่าผมแลกทุกวันนะครับ ตอนนี้310เศษแล้ว เดี๋ยวผมก็ จะแลกไปเรื่อยๆ จนบูตตันนะ แต่ว่าผมก็คงจะยังไม่รีบปลดนะครับ เพราะว่า มัน ไม่ใช่500ใช่ไหม แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเอาเศษ500อันเนี้ยไปอ่ะ มันก็ ไม่ค่อยคุ้มไหม มันเหมือนมัน200เศษอ่ะ เราประหยัดให้เราขาดทุนไป 300เศษอะนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ผมก็เลยแลกไปก่อน แล้วเดี๋ยวผมรอได้โคล่าเมื่อไหร่ หรือว่าตู้มันมา แต่ว่าผมว่าตู้10เพชรเดี๋ยวก็มีนะ เฮ้ยหรือเปล่าอ่ะ ไม่แน่ แต่ที่แน่คือผมแลกไปแล้ว ถึงมาก็ไม่เป็นไรครับผมอย่างนั้นผมก็ไม่ได้ประหยัดนะ ก็เหมือนว่าแลก10วันแลกโคล่า100อัน เฮ้ย50ดิ ประมาณนั้นนะครับ แต่ผม ก็แอบชั่งใจอยู่ว่าผมจะ นี่ไหม เพราะว่าสีขาวผมมันไม่ใช่เมนอะ แล้วอีกอย่างสีขาวมันแพ้ดำอะ ยังไงมันก็ยังแพ้อยู่นะครับตอนนี้นะไม่มีสีดำตัวไหนชนะกราฟได้ไม่ใช่สีขาวตัวไหนชนะกราฟได้ ก็เลยไม่ค่อยอยากทำ แต่แลกไว้ดีไหมหรอ ก็ดีนะเพราะว่าตัวฟรีสีดาวตอนเนี้ยที่เป็นสีพิเศษอะมันมีอยู่แค่3มีแค่4ตัวครับ มีโคล่ากันโฟ แล้วก็ แอตลาสแล้วก็ เอกตาเมื่อกี้นะครับ ก็มี4ตัวนะ งั้นก็ มันก็คุ้มแหละ <laughs> แรกว่ามีแค่4ตัวเองแล้วผมว่าในอนาคตอะ เดี๋ยวมันก็ต้องวนกลับมาอยู่ดีอะเขาเรียกว่าไงอะมันก็ต้องวนกลับมาใช้สมมติว่าสีขาวเป็นเมตาอย่างเงี้ย ไอ้ซับสีขาวมันก็ต้องใช้ใช่ไหมล่ะ ก็เลย เดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับมาอัปเดต Overboost ที่ตอนนี้นะครับ ไม่ใช่อัปเดตด้วยนะมาทำ Overboost บวก อัปเดตไปด้วยเนาะ20ละนะครับ ปั้นมาได้อยู่ 3-4 เดือนนะครับ Overboost จาก1ขึ้นมา20นะครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละนะครับว่า คุณรีบหรือเปล่าล่ะ ถ้าไม่รีบก็แนะนำว่าค่อยๆเล่นไปครับ ถ้ามันจะทำ Overboost เนี่ยมันต้องใช้เวลานานนะครับผมถ้าคุณที่อยากได้ ไวๆอย่างเงี้ย คุณก็ไปซื้อ ID ที่มันมี Overboost สัก เท่าไหร่นะ สัก 70-80 ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณก็สบายแล้วคุณก็ไม่ต้อง มาพะวง Overboost ละ ไม่ก็ซื้อสัก200ไปเลยสัก100,000เตรียมเงินไว้นะครับ200กว่าอย่างเงี้ย100,000นี่อาจจะได้อยู่นะครับ อาจจะไม่ถึงแสนอาจจะ 50,000 มั้งไม่แน่ใจนะ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไปจริงแล้วครับผมบ๊ายบายครับผมใครที่ชอบฝากกดไลค์หน่อยนะครับสวัสดีครับผม